วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Labubu กันค่ะ แบบก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวที่อยากได้คือ Candy Rose ตัวสายไหมค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเพื่อนส่งมาให้นะคะ ให้รีวิวไปด้วย แล้วก็บรรยายไปด้วยค่ะ ซึ่งเพื่อนบอกว่าตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ
กำลังจะเปิดแล้วนะคะ 1 2 3 ชุบ วู้ ได้เป็นตัวนี้เลยนะคะ
โอ้ ได้ตัวข้างๆเลยค่ะ ชื่อว่า Rainbow Candy นะคะเนี่ย น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่นะคะ ขออภัยค่ะ ไม่ใช่สเก็ตบอร์ด เป็นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ แถมยังมี prop น่ารักน่ารักให้ด้วย น่ารักที่สุดเลยค่ะ
ดีมากๆเลยนะคะ ไปหาซื้อกันได้
prop ก็จะเป็น เหมือนเป็น ที่ไว้สำหรับเล่นนะคะ น่ารักมากเลยน้อง Labubu
น่ารักและดีสุดๆไปเลยค่ะ
นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ อาจจะใส่ไม่ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่เคยเปิดกล่องสุ่ม Labubu มาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยเปิดแบบนี้
มีด้วย
นี่ค่ะ มีการ์ดน่ารักน่ารักมาให้ด้วยค่ะ เป็นกล่องสุ่ม candy นะคะ